แมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ชื่อปุยฝ้าย ไม่ใช่แมวธรรมดา คืนหนึ่งขณะเจ้าของหลับ เจ้าปุยฝ้ายกระโดดลงจากเตียง เงียบเชียบเหมือนเงา มันเดินตรงไปยังแท็บเล็ตที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน ดวงตาเป็นประกายจ้องมองหน้าจอที่กำลังแสดงแผนผังบ้าน มันใช้จมูกอันแสนรู้ กดรหัสลับที่เจ้าของตั้งไว้ พลัน หน้าจอแสดงผลเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้าน ภาพแสดงให้เห็นเงาตะคุ่มกำลังย่องเข้ามาทางหน้าต่างครัว เจ้าปุยฝ้ายรีบวิ่งไปยังสวิตช์ไฟ และกระโดดเหยียบอย่างแม่นยำ ไฟทั้งบ้านสว่างวาบ เสียงสัญญาณการขโมยดังลั่น ผู้บุกรุกตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าของตื่นขึ้นมาด้วยเสียงสัญญาณ พวกเขารู้สึกงนงงว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่บันทึกภาพวีรกรรมของเจ้าปุยฝ้ายไว้ได้ทั้งหมด เรื่องราวของปุยฝ้ายแมวฮีโร่ แพร่สะพัดไปทั่วโซเชียลอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างทึ่งในความฉลาดและความกล้าหาญของมัน ปุยฝ้ายกลายเป็นแรงบันดาลใจ ว่าแม้แต่สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้